ของเราก็จัดว่า TikTok ก็ขึ้นหน้าเราเป็นคนแรกเออใช่เราก็ต้องทนเอาอะแค่นี้ก็เต็มกลืนแล้วนะเศรษฐกิจของบ้านเราเนี่ยถึงจะหอยนางรมมันจะขึ้นมามั่งเราก็ขายราคาเนี้ย สวัสดีครับผมลุงบอยป้ารัตน์ครับร้านหอยนางรมอยู่หาดจอมเทียนก็ขายทุกวันก็มีเซตละร้อยร้อยห้าสิบแล้วก็สองร้อยขายตามปกติก็ตอนนี้ก็ลูกค้าก็มาเรื่อยๆ ของเรามันวิ่งเล่ขายอาหารตาม รถพ่วงข้างอะครับ มันก็จับผิดจับถูกมา หลายอย่างอ่าใช่แล้วก็มาน้องสาวเขาแกะหอยส่งอยู่ที่หัวเขาสามมุก เราก็เลยเอาตรงนั้นน่ะลองขายดู ประสบความสำเร็จ มันก็ไม่ใช่ว่าปีแค่ปีเดียวมันก็จะมาบูมตอนช่วงที่เขาหัดเล่นโซเชียลเยอะๆครับเออครับก็เลยลูกค้าก็รีวิวให้อะไรให้มันก็เลย ดังไปเลยตอนช่วงโควิดพอดีเกี่ยวกับผมชอบนะมั้ง <laughs> ชอบกินด้วยน้องสาวเขาแกะ หอยส่งอยู่แล้วก็เลย ทำตัวนี้มาเลย ส่วนใหญ่จะเป็นน้ำยำก็จะเป็นน้ำยำสามรสเหมือนกับที่เราเคยเคยกินกันแต่ของเรามันพิเศษหน่อยตรงที่ว่าเราไม่ชอบกินน้ำ น้ำยำแบบหลงเหลงอ่ะเอออย่างเงี้ยสภาพอย่างเงี้ย <laughs> เกี่ยวเราก็ มันราคามันไม่ได้สูงจนซะจนเกินไปเราก็พิเศษกับลูกค้าได้บ้างคือลูกค้าขอเราก็ไม่เคยห่วง ราคาก็ของเราก็ยังราคาปกติถึงหอยนางรมมันจะขึ้นมามั่งเราก็ขายราคาเนี้ย เออพอเราอยู่ได้ออกงานหรือว่าไม่ออกงานเราก็ใส่ เท่านี้ มันก็มีอยู่ช่วงนึงตอนช่วงที่ พริกแพงๆตอนช่วงนั้นน่ะโลหนึ่งสามร้อยกว่าบาทเราก็สะเทือนเหมือนกันเออน้ำจิ้มเนี่ยเป็นตัวหลักเราก็ต้องทนเอาอะแค่นี้ก็เต็มกลืนแล้วนะเศรษฐกิจของบ้านเราเนี่ยของของเรามันมันไม่ใช่แบบคนชั้นล่างก็กินได้คนชั้นกลางก็กินได้ เราก็เลยเลือกแค่ราคานี้ จับต้องได้ ใหม่ๆเลย ตอนช่วงที่มีรับหิ้วด้วยอะไรด้วยนะก็วันหนึ่งตกแสนกว่าบาทสำหรับผมเนี่ยแค่หมื่นกว่าบาทเนี่ยผมว่าภูมิใจละอันนี้หลักแสน <laughs> มันเหนื่อยอีกหลายเท่าตัวแต่แต่มันก็ไม่อยากหยุดเยอะแต่ก่อนนั้นทำหอยวันหนึ่งสองร้อยโลตอนนี้ก็วันหนึ่งห้าหกสิบโลแค่นั้น หลากหลายมัน มีตั้งแต่ชนชั้นกลางชนชั้นสูงก็มีต่างชาติไม่ไม่เลยครับ ต่างชาติส่วนใหญ่จะไม่ไม่กินยกเว้นจีนแต่จีนบ้านเราก็ไม่มีแล้ว <laughs> ใช่ อธิบายไม่ถูกขอบคุณยังไงก็ไม่รู้ไม่รู้จะขอบคุณยังไงเขาอะมันเป็นกระแสอยู่ช่วงหนึ่งตอนช่วงที่หอยนางรมบูมมากที่สุดของเราก็จัดว่า TikTok ก็ขึ้นหน้าเราเป็นคนแรกเออใช่ ใช่ จำแม่ตั๊กกับป๋าเบียร์ได้ไหมมันเหมือนกับเขาเป็นตัวชูดให้เราขึ้นสูงขึ้นอ่ะเออวันรุ่งขึ้นก็ช่องแปดเข้ามาเลยช่องอื่นๆก็ตามมาหมดเลย อ่าใช่ครับก็น้องเขาเป็นคนทำ ก็ทำผลไม้ทำเสริมมาเนาะมันทุกอย่างมันพอขายได้มันก็เลยเป็นกระแสครับ พอเราเป็นกระแสมันก็ทุกอย่างมันก็พอขายได้ เพราะตอนช่วงที่ ผมเป็นเป็นกระแสดังๆอ่ะหอยนางรมนี่ประมาณร้อยร้อยล้านค้าได้มั้งทั้งถนนเนี่ยมีแต่หอยนางรม <laughs> ไม่รู้ว่าเนี่ยจุดนี้นะ มันอยู่ที่ลูกค้าด้วยมั้งว่าเขาตามมาซ้ำของเราบ่อยๆมันไม่ได้ขาย เรา เราพูดง่ายๆว่าเราไม่ได้ขายแบบเหมือนกับขาจรขายแล้วผ่านไป ไม่ใช่ ผมว่ามันเนี้ยมันการค้าขายมันอยู่ที่ใจนะถ้าเกิดใจรักเอาอะไรก็ได้ผมว่ามันมันทำได้ทุกอย่างไม่จำเป็นว่าจะต้องขายหอยนางรมการค้าขายมันไม่ใช่ประสบความสำเร็จได้เลยเออมันต้องใช้เวลาครับ ตอนนี้ก็เป็นของเอ่อโรงแรมมาริออตของเมืองพัทยาเนี่ยครับหาดจอมเทียนก็เราจะขายอยู่หน้าท็อปเดลี่สาขาของโรงแรมซิกมาเก่าตั้งแต่สี่โมงเย็นจนถึงเที่ยงคืน เบอร์โทรก็ศูนย์ หก สี่ หก สาม แปด สาม หก ห้า หกมีตอนช่วงนี้ก็จะมีออกงานป่าปลายครับในเมืองพัทยาเนี่ยใกล้ๆส่วนที่อื่นผมก็ไม่ค่อยได้ไปแก่แล้วครับ <laughs> ขอบคุณครับ